สวัสดีเพื่อนชาว YouTube Facebook ทุกคนวันนี้กลับมาพบกับเอฟกันอีกแล้วกับช่องนี้ Beauty with Saranya .ffi วันนี้เอฟมาทำวิดีโอให้เพื่อนได้ดูกันคือแต่งหน้ามาแล้วไม่ได้มาทำ How to แน่นอน แต่วันนี้จะมาทำนี่เลย Challenge ที่ทุกคนทำกันใน YouTube ที่เอฟเห็นทุกคนทำกันใน YouTube แบบเยอะมากคือการมากินมาม่าเผ็ดนั่นเอง ซึ่งเอฟมีอยู่ 2 แบบก็คือว่าเป็นแบบที่เป็นห่อแบบนี้กับแบบที่เป็นถ้วยแบบนี้ มันคงเหมือนกันใช่ไหมไม่รู้มันเหมือนกันหรือเปล่าแต่มันคงเหมือนกันแหละเพราะมันขายอยู่คู่กันนั่นเองคือแบบว่า น่าจะเหมือนกันนั่นแหละแต่เอฟจะมาทำเป็นถ้วยแบบนี้เพราะว่าขี้เกียจล้างจานขี้เกียจล้างถ้วยนั่นเอง ก็คือจะมากินในถ้วยนี้ให้ดูกันคือเอฟมี2แบบราคามันไม่เท่ากันนะคืออันเนี้ย เอฟซื้อมาถ้วยละ59 บาท แต่ว่าอันเนี้ยเอฟซื้อมาซอง คือเอฟไม่ได้ซื้อมาเป็นซองเอฟซื้อมาเป็นแพ็คอะคือแพ็คหนึ่งอะเอฟกินหมดแล้วอะคือมันแพ็คหนึ่งที่ซื้อมามันเหลือห่อเดียวคือแพ็คหนึ่งมันจะมี5ห่อราคา240หรือ230นี่แหละไม่แน่ใจที่ K Market นั่นเองที่รัชดาก็คือว่า เอฟเห็นว่ามีคนบอกว่าที่แมคโครขายถูกกว่าปะพวกแมคโครอะไรเงี้ยขายถูกกว่าปะไม่แน่ใจนะแต่ว่าอันนี้เอฟรู้แหล่งที่เดียวคือ K Market ก็เลย พุ่งตัวไปซื้อมาอย่างรุนแรงก็คือทางไป K Market ก็คือว่าง่ายๆเลยนะคือเอฟอะนั่งรถไฟจากที่บ้านเอฟที่ปาจีนเอฟนั่งรถไฟไปลงหัวลำโพงแล้วก็นั่ง MRT ก็คือรถไฟใต้ดินอะไปลงสถานีศูนย์ไม่ใช่ศูนย์เศรษฐกิจสถานี อะไรอะหอประชุมแห่งชาติใช่สถานีไม่ใช่มันจะมีคล้ายๆกันคือมันจะมีสถานีไอ้นี่ ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ใช่ไหมที่เขาขายหนังสือกันกับ อีกอันหนึ่งก็คือศูนย์วัฒนธรรมศูนย์วัฒนธรรมไปลงนั่งรถไฟใต้ดินไปลงศูนย์วัฒนธรรมแล้วออกทางออกที่4พอเดินลงออกมาตรงบันไดทางออกที่4ปุ๊บ เดินออกมาใช่ไหมมันจะเป็นถนนให้เราเลี้ยวขวาแล้วก็เดินตรงไปร้านจะอยู่ซ้ายมือเดินตรงไปแป๊บเดียวเลยนิดเดียวเลยร้านจะอยู่ซ้ายมือแล้วก็หันไปมองจะเป็นใหญ่ๆเขียนว่า K Market เดินเข้าไปซื้อได้เลยนะจ๊ะ ก็ทางที่ง่ายก็คือว่าถ้าใครไปถ้าใครตั้งจุดไปที่อนุ ก็ขึ้น BTS จากอนุไปลง อะไรล่ะไปลงอโศกใช่ไหมเพราะว่าอโศกมันจะมีทางเชื่อมไป MRT ก็คือรถไฟใต้ดินก็คือลงสถานีอโศกแล้วก็เดินไปขึ้นรถไฟใต้ดินซะแล้วก็ลงก็นั่งรถไฟใต้ดินไปศูนย์วัฒนธรรมนั่นเองก็จะได้ไป K Market ก็คือว่าหาทางไป BTS ให้ได้ถ้าใครหาทางไป BTS ให้ได้ก็ไปหาลงสถานีที่มีรถไฟใต้ดินแล้วก็ต่อรถไฟใต้ดินไปลงศูนย์วัฒนธรรมนั่นเองแต่ถ้าใครมีรถไฟใต้ดินอยู่แล้วก็นั่งรถไฟใต้ดินลงไปลงศูนย์วัฒนธรรมได้เลยก็ K Market อยู่ตรงนั้นอยู่แถว ห้างเอพนาดรัชดาบ้าประมาณนั้น แต่คือเอฟไม่เห็นเอพนาดหรือไม่ได้มองก็ไม่รู้คือรีบซื้อแล้วก็รีบกลับเลยเพราะว่าต้องไปเอาชุดคุยต่อไม่มีเวลาก็เลยไปได้มาแบบนี้นั่นเองก็คือกินจะเหลือห่อเดียวแล้วส่วนวันนี้จะมาทำวิดีโอให้เพื่อนๆได้ดูอันนี้นั่นเองเนาะหวังว่าการอธิบายเส้นทางเพื่อนๆคงจะเข้าใจเนาะถ้าใครไม่เข้าใจก็เมนถามด้านล่างได้ ก็เดี๋ยวจะทำมากินให้ดูกันนั่นเองมาทำ challenge ที่ทุกคนทำกันนั่นเองก็เลยจะมาทำนี้ให้ดูกันนั่นเองเนาะยังไงเดี๋ยวเอฟขอตัวไปต้มเส้นก่อนละกันเดี๋ยวพอต้มเส้นเสร็จแล้วเดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่นะจ๊ะ
อันนี้ก็จะเป็นแบบว่าอันนี้คือเอฟไปเทน้ำออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วแบบนี้เดี๋ยวเอฟก็จะใส่ผงมันลงไปนั่นเอง ซึ่งมีอยู่2อันก็คืออันแรกอันนี้จะเป็นสาหร่าย ไม่ใช่สาหร่ายเป็นงาใส่ลงไปสาหร่ายกับงานั่นแหละ ใส่ลงไป นี่ลักษณะจะเป็นแบบนี้เป็นสาหร่ายกับงาแบบนี้ นี่เป็นสาหร่ายกับงาแบบนี้ ส่วนอีกอันนี้แหละทีเด็ดคือเป็นซอสเผ็ดของเขานั่นเอง เดี๋ยวจะใส่ลงไปหมดเลย หอมนะว่ากลิ่นมันหอมมากเลยอะ คือเอฟได้กินไปแล้ว2ซองอะก่อนที่จะมาทำวันนี้ก็คือแบบมันก็เผ็ดอะแต่คือมันอร่อยอะคือสำหรับเอฟอร่อยอะใครว่าไม่อร่อยไงไม่รู้แต่สำหรับเอฟว่าอร่อยต้องมีสั่งมาเพิ่มแน่ๆถ้าไม่ได้ไปเคมาร์เก็ตแล้วอะคงจะสั่งเพิ่มแน่ๆ ก็เป็นลักษณะแบบนี้อย่างนี้แล้วเราก็จะคลุก มันเข้าด้วยกัน
สีก็จะเป็นลักษณะแบบนี้กลิ่นหอมมากบอกเลยเอฟชอบกลิ่นมันนะชอบมากกลิ่นมัน สีจะเป็นลักษณะแบบนี้ เห็นอย่างนี้มันค่อนข้างจะน้อยนะแต่ว่าคือกินแล้วคือแบบ นานนะกว่าจะหมดอะเพราะว่ามันเผ็ดไงนี่เอฟก็คลุกให้เข้ากันแบบนี้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวกลับไปหน้าจอวิดีโอกันดีกว่าเนาะ
โอเคกลับกันมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนี่ไปทำมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วแบบนี้นี่ จอเห็นไหมอ่ะจะหกไหมนี่เป็นลักษณะแบบนี้ได้มาแล้วคลุกเคล้าให้เข้ากันกลิ่นหอมมากจะบอกว่าเอฟชอบนะเอฟชอบกลิ่นมันมากบอกเลยไม่ติดอะไรเลยเอฟชอบกลิ่นมันมากกลิ่นมันหอมมากจริงแล้วคือเอฟอะได้กินไปแล้ว2ซองตั้งแต่ซื้อมากินไปแล้ว2ซองก็คือมันเผ็ด คือเขาบอกว่าเผ็ดแบบ ไม่มีรสชาติเผ็ดแบบขึ้นหัวใช่ไหมที่เวลาดูคลิปพี่แอมมี่กับพี่แก้วใช่ไหมแต่ทำไมว่ารสชาติมันอร่อยเลยนะมันอร่อยใครว่ายังไงไม่รู้แต่ทำไมว่ามันอร่อยมันอร่อยมากสำหรับเอฟคือจะบอกว่ากินซองแรกเล็บติดอ่ะคือเนี่ยเอฟจะต้องไปหาซื้อมาเพิ่มอ่ะคือถ้าไม่มีโอกาสได้ K-Market เดี๋ยวก็จะสั่งมาจากแอป Shopee แอป Shopee มีขายสามารถสั่งได้แล้วก็จะสั่งมาเป็นแพ็คนี่แหละเดี๋ยวจะต้องไปสั่งเพราะว่ามันเหลืออีกซองเดียวเท่านั้นคือแบบ คือมันกินแล้วติดอะบอกเลยกินแล้วติดคืออันนี้มีมาแล้วก็มีน้ำมาแต่พยายามจะไม่กินน้ำนะจะพยายามกินนี่ให้หมดโดยที่ไม่กินน้ำจะได้หรือเปล่าไม่รู้เพราะปกติกินก็กินน้ำตลอดก็เดี๋ยวจะกินเห็นอย่างนี้มันรู้สึกเหมือนมันจะน้อยแต่มันเผ็ดแล้วมันกินนานนะจริงๆเดี๋ยวเรามาเริ่มกินกันเลยดีกว่าเนาะก็ ใช้เวลาเท่าไหร่เนี่ยนานแน่ๆเลยอะ เดี๋ยวคำแรกจะเข้าไป มันไม่ได้หักอะมันก็เลยเป็นเส้นยาว
กินกี่ทีกี่ทีก็เผ็ดนะไม่ใช่แบบกินแล้วมันจะชินไม่นะเผ็ดเหมือนเดิม อืม แล้วดิปากเปลี่ยนสีเรียบร้อยแล้วอะแบบ ทำไมว่ามันอร่อยอะ อร่อยจริงอร่อยจริง เหมือนกินแบบยังไงอะกิน พริกป่นอะเออใช่กินพริกป่นอะ กินพริกป่นกินพริกขี้หนูสดๆอะประมาณอย่างนั้นอะ อืม ดูดิ เห็นน้อยๆอย่างนี้แต่มันเผ็ดมันกินหมดยากมากอะ แล้วก็จะกินไปก็จะบ่นไปเพื่อนๆฟังอย่างนี้แหละ จะทำได้ไหมไม่กินน้ำอ่ะ เผ็ดอ่ะ ปากเริ่มเปลี่ยนสีเป็นที่เรียบร้อย จากลิปสติกที่ทาเมื่อกี้สีชมพูตอนนี้กลายเป็นสีส้มแล้ว พยายามไอ้เจ๊สำเร็จไหมเนี่ยจะไม่กินน้ำน้ำวางอยู่ตรงหน้าจะไม่กินอ่ะ
คือมันไม่เหมือนกินมาม่าปกติอะคือกินมาม่าต้มยำกุ้งอ่ะมันไม่เผ็ดขนาดนี้บอกเลยมันไม่ได้เผ็ดขนาดนี้กินมาม่าต้มยำกุ้งแล้วคือแบบ เพื่อกินได้อ่ะกินได้เลยมันไม่ได้เผ็ดขนาดเนี้ยแต่อันนี้คือแบบ คือปกติตอนแรกอ่ะนึกว่าจะเอาแบบ ลูกชิ้นอะไรมาใส่ด้วยแต่เผอิญเมื่อเช้าแม่ไม่ได้ทอดไว้ให้ก็เลยแบบกินเพียวๆก็ได้เพราะถ้ากินลูกชิ้นอะไรมันยังแบบ ยังมีอะไรที่เคี้ยวรวมไปกับอันเนี้ยมันยังไม่เผ็ดมาก
บอกแล้วอยากกินมาน้ำมันนะเผ็ดสุด ต้องไปลองจริง เพื่อนทุกคนต้องไปลองบอกเลยมันเผ็ดแต่อร่อย น้ำตาจะไหลแล้วบอกเลยเนี่ยน้ำตาเริ่มจะมาแล้ว อีกหน่อยนึงอีกหน่อยนึง ขี้มูกมา โอ้ยขี้มูกมา อีกนิดเดียวนั้น โอ้ย จะหมดแล้วจะหมดแล้วจะหมดแล้ว อีกระดับวัน
เย้ หมดแล้ว หมดแล้ว ขอกินน้ำ
ดูสิ เผ็ดจริงอ่ะ กินคำแรกๆมันไม่เผ็ดอ่ะพอกินไปเรื่อยมันเผ็ดมากอ่ะเผ็ดเหมือนกินพริกกัดพริกสดๆหรือกินพริกป่นอ่ะ หมดแล้วนี่ ดูหน้าดิเผ็ดมากน้ำตาดูน้ำตา น้ำตาจะมา โอ้ยเผ็ดอ่ะ ทุ่มเทตัวเองมากคือการทำวิดีโอนี้คือแบบเผ็ดจริง ดูจากสีก็น่าจะรู้แล้วว่ามันเผ็ดแค่ไหน เห็นน้ำตาไหมน้ำตาจะมาแล้วเนี่ยเห็นน้ำตาไหม
เผ็ดอะ แต่เผ็ดแบบอร่อยนะไม่ใช่เผ็ดแบบเผ็ดเราไม่อยากกินต่ออะแต่คือสมัยกินแล้วมันเผ็ดเผ็ดแล้วอยากซื้อกินต่อเรื่อยๆเรื่อยๆคือมันเผ็ดแบบนั้นไม่ได้เผ็ดแล้วแบบเอ้ยแม่งมันเผ็ดเอ้ยน้ำตามา น้ำตามา คลิปนี้ไม่ได้ดราม่าไม่ได้อะไรนะคือกิน คนเข้ามาดูข้างหลังแล้วไม่รู้คือไม่ได้ดราม่าไม่ได้อะไรนะคือกินอันนี้มาม่าเผ็ดเกาหลีที่ชื่อว่าอะไรนะ ซัมยัง มันชื่อว่าซัมยัง เป็นรสเหมือนจะเป็นรสไก่ปะ ไม่รู้อะแล้วมันมีแต่แบบภาษาแบบ อ่านอะไรไม่ออกเลยคือ มีภาษาไทยเอ้ยไม่ใช่ภาษาไทยมีภาษาอังกฤษอย่างเดียวคืออันนี้ซัมยังนอกนั้นเป็นภาษาแบบ เกาหลีญี่ปุ่นหมดเลยคืออ่านไม่รู้เลยมันแปลว่าอะไรคือรู้แค่ว่ามันทำแห้งแล้วก็กินรู้แค่นั้นจริงๆโอ้ย น้ำตามา น้ำตามาคือครั้งแรกที่กินมาม่าแล้วน้ำตาไหลอะซึ้งในการกินมาม่าคือไม่ได้ดูซีรีส์เกาหลีเลยซึ้งแล้วคือกินมาม่าแล้วมันซึ้งดูหมดอะหมดอะคือแบบ ปกติไม่เคยกินหมดคนเดียวห่อหนึ่งหรือกล่องหนึ่งนะปกติจะกินกับคนอื่นซะมากกว่าแล้วก็กินด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยมันก็หมดอะไรอย่างเงี้ยคือไม่เคยกินคนเดียวแล้วหมดแบบนี้คืออันนี้เป็นครั้งแรกเลยที่กินคนเดียวแล้วหมดคือแบบ ดูน้ำตา น้ำมูกมาด้วยอ่ะ โหดร้าย โอ้ยค่อนข้างจะ ความเผ็ดค่อนข้างหายแล้ว คือมันจะมีอาการแบบกินไปปุ๊บพอกินหมดอ่ะมันจะเผ็ดแบบเผ็ดวูบในปากคือเผ็ดแบบเผ็ดระเบิดในปากเลยพอนั่งคุยนั่งพูดหรือนั่งตั้งสติไปแป๊บนึงรสชาติความเผ็ดมันค่อนข้างจะเริ่มหายไปหายไปหายไปแล้วก็แบบปรับสภาพเหมือนปรับสภาพรสชาติในปากของเราให้มันกลับมาเป็นเหมือนเดิมนั่นเองเนาะก็ โอ้ยที่มูกไหลอ่ะน้ำตาไหล ก็ ปรับมาเป็นเลยอันนี้เอฟค่อนข้างโอเคแล้วความเผ็ดค่อนข้างหายไปค่อนข้างจะเยอะแล้วก็โอเคแล้ว แต่ก็ยังมีเผ็ดอยู่บ้างอะไรบ้างก็ อร่อยอร่อยบอกเลยอร่อยอยากให้ทุกคนไปลองจริงๆ แต่ถ้าใครกินเผ็ดไม่เก่งก็หาอะไรมาใส่แบบพวกผักพวกไข่พวกอะไรเนาะเอฟเห็นมีคนเคยใส่แบบกิมจิกินกับกิมจิอะไรแบบเนี้ยก็ใครที่กินเผ็ดไม่ค่อยเก่งก็ลอง หาอะไรมาใส่เพื่อให้ความเผ็ดมันลดลงหรือไม่ก็ถ้าอยากลองกินจริงอะ ซอสที่เขาให้มาไม่ต้องใส่หมดก็ได้ใส่แบบลิ้มลองอะไรเงี้ยแล้วก็แบบเหมือนเก็บไว้แบบใส่อันนี้แล้วมันเหลือก็เก็บไว้แล้วก็ไปแบบใส่มาม่าอย่างอื่นมาม่าอื่นอะไรเงี้ย เนาะเอาประมาณแบบนั้นก็ได้คือลองกินให้รู้รสชาติมันอร่อยอร่อยจริงๆคือมันอร่อยแล้วอยากกินต่อมันเป็นมาม่าที่กินแล้วติดบอกเลยเนี่ยมันอร่อยกินแล้วเดี๋ยวจะไปซื้อต่อมาอีกไม่ได้จะหยุดแค่นี้บอกเลยถึงเผ็ดน้ำตาอะไรอย่างงี้ก็ไม่ได้จะหยุดแค่นี้จะไปซื้อมากินต่อบอกเลยจะไปซื้อมากินต่อนะจ๊ะก็
ใครไม่สะดวกไปซื้อที่ K Market ก็แอป Shopee แอป Shopee มีขายมีแบบเป็นเดี่ยวเป็นแพ็คเป็นกล่องเป็นอะไรแล้วแต่มีขายลองไป search หาดูในหมวดอาหารของเขามันมีขายคือเอฟเคยเห็นแล้วเดี๋ยวเอฟก็จะไปสั่งจากแอป Shopee แหละคงไม่มีโอกาสได้ไป K Market บ่อยๆเพราะว่าบ้านเอฟไม่ได้อยู่กรุงเทพเนาะก็เดี๋ยวไปสั่งจากแอป Shopee มานั่นเองก็อร่อยจริงๆอร่อยมากลองไป หาดูกันให้เห็นคนอื่นเขากินแล้วรู้สึกแบบ สนุกก็เลยแบบ กลับมาแล้วเมื่อกี้พูดอยู่มีประกันไม่ใช่ประกันมีบัตรเครดิตโทรมาใช่ทำบัตรเครดิตคือเผอิญเพิ่งเรียนจบยังทำบัตรเครดิตไม่ได้ก็อ่ะกลับมาต่อของเราต่อก็คือว่ามันอร่อยมันอร่อยอร่อยลองมันเป็นมาม่าที่กินแล้วมันติดอ่ะมันต้องแบบ มันต้องกินต่ออะไรประมาณนี้คือแบบไปลองดูขอ confirm อร่อยจริงๆอร่อยจริงๆเนาะลองไปหาซื้อมาดูกันได้ไม่ได้มีสปอนเซอร์อะไรนะเพราะไม่รู้จักเขาเพราะเขาคือใครไม่รู้คือซื้อมาแล้วชอบเห็นคนอื่นทำอยากทำบ้างพอทำซื้อมากินแล้วมันอร่อยก็เลยแบบอยากมาเล่าต่อให้เพื่อนดูกันนั่นเองเนาะก็เป็นลักษณะแบบนี้อร่อยจริงๆอร่อยมากบอกเลยก็ ตอนนี้หายเผ็ดแล้วหายเผ็ดแล้ว ตอนนี้ปรับลิ้นได้เรียบร้อยแล้วหายเผ็ดแล้วคือมันกินบุ้มบุบบุบบุบเข้าไปแล้วมันจะรู้สึกเผ็ดเหมือนพ่นไฟได้อะแต่พอปรับระยะหนึ่งมันจะหายคือสิ่งที่เอฟชอบที่สุดคือกลิ่นชอบกลิ่นมากชอบกลิ่นมากและอร่อยมากก็ลองไปหาซื้อดูเนาะอร่อยลองไปเล่นใครที่แบบกินแล้วอยากทำคลิปมาอวดก็อวดได้นะมาอวดกันมาแบบมาเล่นมาอะไรอย่างงี้กันก็ <sighs> ไม่กินน้ำตาน้ำหูไหลเห็นไหมเหมือนดราม่าอะไรสักอย่างคือไม่กินมาม่าแค่นั้นเองจริงๆก็วิดีโอนี้ก็คงจะพาให้เพื่อนสนุกสนานกันก็มาทำวิดีโอ challenge กันกินเขาชื่ออะไรนะไม่เคยจำชื่อได้เลย ซัมยำเป็น challenge ที่เห็นทุกๆคนทำกันก็อยากทำบ้างก็อยากมีในช่องของเอฟบ้างก็เลยมาทำให้เพื่อนๆได้ดูกันก็ยังไงวิดีโอนี้ขอไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันเอฟขอฝากช่องทางนี้ด้วยกัน Saranya.ffi มี Instagram กับ Twitter ด้วย ใครถนัดช่องทางไหนสามารถให้พูดคุยกันได้ แล้วก็เอฟมี Facebook Fanpage ด้วยชื่อเดียวกับช่องนี้เลย Saranya.ffi นั่นเอง ก็ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กับช่องนี้แล้วก็วิดีโอนี้ของเอฟด้วยละกันเนาะฝากติดตามชมกันต่อไป แล้วก็หวังว่าเพื่อนๆจะติดตามวิดีโอหน้าของเอฟละกันว่าจะเป็นวิดีโอเกี่ยวกับอะไรยังไงวันนี้ขอไว้แค่นี้ก่อนนะจ๊ะขอไปเช็ดน้ำหูน้ำตาขอไปเคลียร์ปากก่อนแล้วกัน แล้วกลับมาพบกันใหม่ในวิดีโอหน้านะเจ้านี่สวัสดีค่ะบ๊ายบายอย่าลืมลองไปหาซื้อมากินนะอร่อยอร่อยอร่อยจริงๆอันนี้ซัมยังนะจ๊ะ วันนี้ก็ ต้นเดือนสิ้นเดือนกันแล้วก็เดือนเดือนหนึ่งผ่านไปไวมากวันนี้ก็จะมาทำของ Favorite นั่นเองประจำเดือนอะไรแล้วล่ะมิถุนากรกฎาเดือนกรกฎาใช่ไหมใช่เดือนกรกฎาประจำเดือนกรกฎานั่นเอง